สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆกินนัตโตะกัน ที่ให้กินนัตโตะเพราะว่านัตโตะเนี่ย มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย โดยเฉพาะที่เด่นๆก็คือมีเขาเรียกว่าวิตามิน K2 กับ เนตโตไคเนสซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายสามารถที่จะ เคลื่อนย้ายสารหินปูนแคลเซียมออกจาก เนื้อเยื่ออ่อนเช่นผนังเส้นเลือด ต่างๆ ทำให้เส้นเลือดเนี่ยไม่แข็งตัวตามเวลาที่เราอายุแก่ขึ้นตัวทำให้ไม่เป็นโรค ความดันโลหิตสูงเมื่อเราอายุมากขึ้น แล้วยังมีสารที่ ช่วยละลายลิ่มเลือดคือเนตโตไคเนสทำให้เลือดไม่แข็งตัวง่าย ที่จะเกิดการอุดตันของเส้นเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดมีโรคเส้นเลือดอุดตัน เช่นโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองอุดตันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้นัตโตะคืออะไรนัตโตะก็คือถั่วเหลืองหมัก เป็นอาหารที่ชาวญี่ปุ่น กินกันมานานนับเป็นเวลาพันปีขึ้นไป โดยการเอาถั่วเหลืองมาหมักกับเชื้อแบคทีเรีย ที่ชื่อว่า Bacillus subtilis natto โดยไปหมักที่อุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะได้นัตโตะซึ่งจะมีสารอาหารที่แตกต่างไปจากถั่ว ที่ยังไม่ได้นำมาผ่านกระบวนการหมัก อย่างมากมาย ตามที่กล่าวมาแล้วก็คือมีวิตามิน K2 กับเนตโตไคเนสในจำนวนสูงซึ่งสูงกว่าอาหารทั่วๆไปเยอะ แล้วมีคุณสมบัติในการที่จะ ทำให้ เส้นเลือดไม่แข็งตัวทำให้กระดูกแข็งแรง ป้องกัน ไม่ให้มีการแข็งตัวไม่ให้การอุดตันของเส้นเลือดใน เส้นเลือดทั่วๆไป ทีนี้นัตโตะเป็นยังไง นัตโตะจะมีลักษณะเป็น
ใส่
เหนียวเหนียว
หอมหอมเลยไหมปะ
อย่างนี้
อ่า
<laughs> เหนียวเหนียวหยุ่นหยุ่นใช่ไหมทีนี้ถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขาขายเนี่ยนะ เขาจะขาย พร้อมกับมีซอสโซยุกับไอ้ ซอสมัสตาร์ดใส่เข้าไปทำให้ กินง่ายขึ้น เวลาจะกินเนี่ยเขาว่าต้องคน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 ให้มันเป็นยวงขึ้นมา แล้วคนครบ100 ครั้งยิ่งอร่อย นะ อย่างเงี้ยเวลาคนเนี่ยก็จะเห็นว่า นะมันก็ยิ่งเหนียวขึ้นมาเหนียวขึ้นมา ใช่ไหม นี่เลยนี่เลยนะ ขนาดการกินก็ประมาณแค่นี้กินทุกวันวันหนึ่ง1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ
จะใส่
เดี๋ยวกินให้ดูเนี่ยอร่อยนะ นี่
เหนียวเลย
อร่อยสุด
อ่ะ
ๆอร่อยมาก
เช็ดด้วยเช็ดด้วยค่ะ
งั้นถ้าเพื่อนๆกินแล้วเนี่ยขอให้ กินเป็นประจำขอให้สุขภาพแข็งแรง